ต้มข่าไก่นะคะ หมึกผัดพริกไทยดำนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นชุดข้าวต้มนะคะ
ไม่ครับต่างชาติมาเขากินอาหารไทย ไม่มอง
อันนี้เป็นข้าวต้มอะไรเอ่ย
เราก็
ข้าวต้มหมูสับค่ะ
เคซี่เอา
ข้าวต้มหมูสับนะคะ โอเคค่ะ อันนี้เป็นไข่นะคะ เป็น ไส้กรอกแฮมนะคะ แม่ขา แล้วก็อันนี้เป็นข้าวหุงนะคะ มีข้าวหุงอัญชันด้วยค่ะ นี่นะคะ ที่ตัก แล้วก็เรามีรายการไข่ให้สั่งนะคะ มีขนมปังค่ะ เครื่องดื่มนะคะชากาแฟ นะคะ แล้วก็ถ้าหันมาข้างนี้ก็ สลัดบาร์นะคะ สลัดบาร์ ไข่ต้มปลาทูน่า อันนี้เป็นขนมปังหน้าหมูนะคะ ขนมปังหน้าหมู แซนด์วิชนะคะ มะละกอนะคะ แก้วมังกร วาฟเฟิลนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นปอเปี๊ยะทอดนะคะ แล้วก็อันนี้เป็น ผัดซีอิ๊ว ผัดซีอิ๊วนะคะ ซีรีแลกนะคะ ธัญพืชนะคะ น้ำส้มกับนมค่ะ อ๋อไม่ใช่ค่ะ มีน้ำสับปะรดด้วยอีกอันนึงนะคะ สับปะรดที่นี่น้ำสับปะรดที่นี่อร่อยมากเลย มีน้ำแข็ง นะคะ มีน้ำเปล่า อันนี้น้ำอะไรเอ่ย เมื่อวานเป็นอัญชันค่ะวันนี้เป็นอะไรไม่รู้เดี๋ยวถามดู แล้วก็มีแกงเลียงกุ้งนะคะ อ๋อขอโทษค่ะขนมจีบกุ้ง อันนี้เหมือนเมื่อวานนะคะ ขนมจีบกับซาลาเปา หมูแดง วันนี้เรามีเวลาน้อยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องเตรียมตัวเช็คเอาท์แล้ว เนย เค้กกล้วยหอม นูเทลล่าเนยถั่วแยมสตรอเบอรี่ นมข้นน้ำผึ้งมีขนมเป็นวุ้นนะคะ แล้ววันนี้ผลไม้เป็นสับปะรดค่ะ